ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ จ่าคิงพาชายหนุ่มถูกหญิงหลอกให้โอนสัญญาว่าจะมั่นแต่งงานมีลูกด้วยแต่พอหยุดโอนก็ตีจากไปมีแฟนใหม่สูญเงินกว่า 500,000 บาท โดยจ่าคิงแตงทิงสะพานใหม่อดีตสหทอ.พานายจารุวัฒน์หรือบอลผู้เสียหายที่อ้างว่าถูกผู้หญิงหลอกให้รักให้มั่นรับปากจะแต่งงานและพร้อมจะมีลูกด้วยหลอกให้พาไปซื้อสร้อยทองให้2 บาทและให้โอนเงินทั้งหมด 450,000 บาทพอไม่โอนให้สุดท้ายก็หนีไปมีแฟนใหม่มีเจตนาฉ้อโกงผู้เสียหายต้องการออกมาเตือนภัยแก่สังคมทุกคนว่าอย่าไว้ใจใครอย่าเชื่อใจคนอื่นมากนักเลือกคู่ครองแฟนดูให้ดีศึกษาให้อย่างดีระวังจะโดนหลอกให้รักหลอกให้โอนเงินเพราะผู้หญิงคนนี้ติดการพนันออนไลน์ถ้าดูข่าวก็อยากจะขอเงินคืนบางส่วนประมาณ 300,000 บาทก็จะเลิกเอาความโดยจ่าคิงจะพาผู้เสียหายเข้าพบร้อยตำรวจเอกพิเชษฐ์เทพสุวรรณรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามเพื่อปรึกษาว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร บริษัทรุ่งจรินแอร์บัสทำคลิปแนะนำการใช้ประตูฉุกเฉินและประตูหลักในการหนีเมื่อเกิดอุบัติเหตุโดยในคลิปแนะนำการเปิดประตูฉุกเฉินทั้งด้านขวาท้ายรถด้านบนหลังคารวมไปถึงประตูหลังซึ่งทุกประตูจะต้องมีสัญลักษณ์และขั้นตอนการเปิดอย่างชัดเจนทั้งนี้นายจรินทร์เอี่ยมยางผู้บริหารบริษัทรุ่งจรินแอร์บัสจำกัดเผยว่าทางบริษัทได้ให้ความสำคัญเรื่องการตรวจสอบสภาพรถทุกปีปีละ 2-3 ครั้งเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าและเปลี่ยนเครื่องยนต์ไม่ต่ำกว่ายูโร 5 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกเสียใจและขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของนักเรียนรวมไปถึงขอสดุดีคุณครูทั้ง 3 ที่ทำหน้าที่จนนาทีสุดท้ายปกป้องเด็กๆ นายเสน่ห์บัวงามขนส่งจังหวัดชัยภูมิเร่งตรวจสอบรถโดยสารสาธารณะทั้งประจำทางและไม่ประจำทางทั้งหมดกว่า 700 คันพบว่ารถโดยสารไม่ประจำทางไม่มีคันไหนติดตั้งเชื้อเพลิง NGV กลุ่มรถโดยสารติดตั้งเชื้อเพลิง NGV มีทั้งหมด 12 คันแยกเป็นรถโดยสารสาธารณะประจำทางขนาดใหญ่ 8 คันและเป็นรถตู้ 4 คัน หลังเกิดเรื่องได้แจ้งให้รถโดยสารสาธารณะ 12 คันรีบนำรถเข้าตรวจสอบสภาพทันทีโดยตอนเช้าตรวจไปแล้ว 1 คันส่วนที่เหลือจะเข้าตรวจสภาพหลังจากกลับเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารโดยต้องนำรถเข้ามาตรวจสอบสภาพอย่างช้าไม่เกิน 15 วันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือไม่เกินวันที่ 18 ตุลาคมซึ่งรถโดยสารทุกคันเมื่อถึงที่หมายปลายทางก่อนออกวิ่งในเที่ยวต่อไปต้องมีการตรวจสภาพความพร้อมของคนขับและสภาพรถก่อนออกเดินทางทุกครั้งด้วย พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาค 4 และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 และคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้าเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด เมื่อวันที่ 29 กันยายน โดยผู้ก่อเหตุได้ปล้นรถยนต์และซุกซ่อนระเบิดไว้ภายในรถยนต์ ก่อนจะนำมาจอดไว้บริเวณหน้าบ้านพักในอำเภอตากใบ แรงระเบิดทำให้บ้านเรือนประชาชน บริเวณโดยรอบได้รับความเสียหาย เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ 2 นาย นอกจากนี้ยังได้กำชับให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องให้ประสานทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่บ้านเรือนและทรัพย์สินได้รับความเสียหาย และขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ช่วยกันเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลพื้นที่ ร่วมกันสร้างความสงบสุขและความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในพื้นที่ และเร่งติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุ มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด พร้อมมอบแนวทางปฏิบัติสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนในพื้นที่ด้วย ยังคงอยู่กันที่จังหวัดนราธิวาส โดยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนราธิวาส มอบผ้าห่มกันหนาวและกระเป๋านักเรียนพระราชทาน ให้กับนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 9 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยประสบนิกรทุกหมู่เหล่า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 9 เป็นโรงเรียนที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้กับประชาชน ตำบลอุโบสาวอ อำเภอบาเจาะ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและปลูกฝังการศึกษาสำหรับเยาวชนในพื้นที่ นับว่าเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ได้รับความอนุเคราะห์ ดูแลและให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เปิดคลิปนาทีชีวิตพนักงานส่งพัสดุโหดแทงหนุ่มผู้รับเหมาสาหัส ตับฉีกจนยกมือขอชีวิต โดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดจับกุมตัวนายธเนศหรือก๊อตบางพัง พร้อมอาวุธมีดปลายแหลมแบบพับสีดำและรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ โดยสารวัตรสอบสวนสภ.ปากเกร็ดกล่าวว่ามีการนัดแฟนสาวของผู้บาดเจ็บมาให้ปากคำเพิ่ม เนื่องจากผู้บาดเจ็บโทรหาขณะเกิดเหตุ ส่วนผู้ต้องหาจะนำฝากขังต่อศาลจังหวัดนนทบุรีพรุ่งนี้แฟนสาวผู้บาดเจ็บกล่าวว่าดีใจมาก หายกังวล ไม่คาดคิดว่าตำรวจจะทำงานได้รวดเร็วขนาดนี้ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจและสื่อมวลชน ที่ให้ความสำคัญกับคดีของตน ส่วนอาการบาดเจ็บของแฟน หมอบอกว่าปลอดภัยแล้ว แต่ยังคงต้องใช้เวลาในการรักษา สภาพแม่น้ำวังเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนเลียบแม่น้ำวัง บริเวณใต้สะพานเสตุวารี หลังวัดพระแก้วดอนเต้าอีกครั้ง หลังจากเมื่อวานนี้ทางเทศบาลนครลำปาง ได้เข้ามาล้างทำความสะอาดไปแล้ว ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากฝนตกในพื้นที่อำเภอวังเหนือ และแจ้ห่มอย่างต่อเนื่อง ทำให้ระดับน้ำในเขื่อนกิ่วคอหมาและกิ่วลมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทางเขื่อนกิ่วลมจึงต้องเพิ่มการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำวังจาก 166 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น 180 และ 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำวัง ในเขตเทศบาลนครลำปางสูงขึ้นอีก 50-70 เซนติเมตร ขอให้ประชาชนโปรดเตรียมความพร้อม เพื่อรับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง เฝ้าระวังและติดตามการรายงานอย่างใกล้ชิด ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ